สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับวันนี้ก็วันที่ 12 นะครับ 12 เดือน ตุลาคม 2567 นะครับผมก็ มีแนวทางมาฝากมาตอน FC คือเก่านะครับวันนี้ก็ โค้งนี่จะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 16 เดือน 10 นี่นะครับเดือนตุลาเนี่ยนะครับผมปี 67 นะครับผมก็ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับอีกบ่กี่มื้อนะครับ เลขไทยกับสิออกกันนะครับผม ก่อนจะเข้าไปบนทางตัวเลขกันนะครับก็ขอฝากคำเตือนนะครับ ขอฝากคำเตือนมาพร้อมนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปบนทางตัวเลขของงวดประจำวันที่ 16เนี่ยนะครับผมก็มาเบิ่งสรุปนะครับมาเบิ่งสรุปของงวด วันที่ 1ก่อนนะครับ ซึ่ง เลขที่ออกนะครับของวันที่ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ วันที่ 1 เดือน 10 นะครับผมเลขที่ออกก็665 3ตัวบนนะครับ665 2ตัวล่างก็59นะครับ5บน5ล่างนะพี่น้อง เลขในตารางนะครับเลขในตารางที่แอดให้ไว้นะครับผมก็ เข่า ทั้งบนทั้งล่างนะครับเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าบนก็6 6 6 5นะครับ6 6 5 3ตัวนะครับผมจะ6เป็นเลขเบิ้ลนะครับ6 6 5นะครับ ส่วนข้างล่าง2ตัวก็59นะครับนะครับ59นะครับ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับ เลข ชุดเต็มนะครับเลขชุดเต็มในตารางนะครับ ชุดเต็มในตาราง บนเข่าล่างนะครับผม ส่วนตัววิ่งนะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับ ก็ สำหรับบนให้บน9ลงล่างนะครับไปลงล่างนะครับ หลุดนะครับผม หลุดนะครับหลุดนะครับหลุดนะครับล่างก็หลุดนะครับ ส่วน95นะครับนี่ครับ9 5 3ดาวแล้วครับ ไปลงล่างนะครับไปลงล่างครับผมหา9นะครับ ให้บน ลงล่างนะครับ เสียดายครับพี่น้อง ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยให้6นะครับ ให้0 2 6นะครับผมแต่ว่าแอดเน้น2นะครับเข้าที่6นะครับ ก็ถูกไปนะครับผมเข้าที่6นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวนะครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องกลับหัวนะครับเนี่ยให้9 5 9นะครับเลขออก6 6 5นะครับเลขออก6 6 5นะครับ กลับหัวนะครับกลับหัวนะครับภาษากับได้โต๊ะนะครับผม เลขออกมาจังสี่นะครับก็ยากอยู่นะครับที่จะ ถือนะครับผมก็6นี่มา3 6 6นี่6 6 5 6 6 2 6 6มา3มา3มา2รอบแล้วนะครับ2รอบ3รอบแล้ว6นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่นะครับผม งวดนี้ก็มาตามกันต่อนะครับมาตามกันต่อ เอาละครับมาตามกันต่อเลยครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ จะได้มีแนวทางนะครับ เด็ดๆดีๆมาฝากนะครับผม มาฝากพี่น้อง FC นะครับก็ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบในทั้งตัวเลขก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เอาครับมาเบิ่งกันนะครับสำหรับ แนวทางงวดประจำวันที่16เดือน10ปี67นะครับผมสำหรับเลขในตารางนะครับเลขในตารางนะครับก็มี7834012นะครับ7834012นะครับ งวดนี้ ในตารางนี่ก็มั่นใจนะครับว่าต้องจะมานะครับ จะต้องมา1คู่หรือ2คู่นะครับในตารางนะครับผม ส่วนเลขติดบนนะครับเลขติดบน789นะครับ789นะครับผม ส่วน ตัวรูดนะครับตัววิ่งนะครับเลขวิ่งนะครับสำหรับเลขวิ่งบนนะครับเลขวิ่งบน ก็มี0 1นะครับ0กับ1นะครับผม2ตัวนี้ก็ เด่นที่1นะครับเด่นที่1เนาะ เด่นที่1หลายกว่านะครับ เด่นที่1นะครับ ส่วน ตัวเจาะนะครับตัวเจาะจับคู่นะครับผม 04 14 03 31นะครับ04 14 03 31แล้วก็17นะครับ17นะครับ งวดที่แล้วก็ให้บนลงล่างได้พี่น้อง แต่งวดก้อนพ้นอีกให้บนกับลงล่างอีกนะครับ2งวดแล้วนะครับให้บนลงล่างงวดนี้น่าจะอยู่นะครับ บ่น่าจะลงล่างอีกแล้วนะครับผมงวดนี้อยู่แน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ให้กันไว้นะครับพี่น้อง ซื้อบนกันล่างนะครับซื้อล่างกันบนไว้นะครับ แต่ว่างวดนี้แอดคิดว่าเลขบ่น่าจะพลาดนะครับ คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับผมพี่น้อง ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็714 704แล้วก็731นะครับ714 704 731นะครับโอ้หลักร้อยนะครับลืมไปหลักร้อยนะครับหลักร้อยวันนี้ให้741นะครับ741นะครับ741เน้นที่7ตัวเดียวนะครับเน้น7ตัวเดียวนะครับ สำหรับล่างนะครับล่าง เด่นที่8นะครับวิ่ง8นะครับ ล่างวิ่ง8จับคู่ก็81 82แล้วก็83นะครับเน้นที่82แล้วก็83เด้อพี่น้อง วันนี้เอาหนักๆเอาจังๆนะครับ เอาจังๆครับผม ลาวบ่เขาหลายงวดแล้วนะครับ เพราะเนี่ยนะครับผมอาจจะ รัฐบาลไทยอาจจะปอกนะครับผมอาจจะปอกอาจจะ เข้านะครับงวดนี้นะครับผมเพราะว่ารัฐบาลได้รัฐของลาวนั่นผิดตลอดนะครับ ส่วนลาวนี่ก็ เลขสูตรเข่านะครับว่าจับคู่พอถึงนะครับเป็นที่ดวงเป็นที่น้ำดวงแอดเองแหละครับเรื่องดวงบ่ดีนะครับดวงบ่ค่อยมีโชคเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต่อไปนี่ก็ บ่แน่นะครับก็รอกันนะครับสำหรับเรานะครับผมก็ขอให้รัฐบาลไทยออกก่อนนะครับแอดคิดว่าน่าจะเป็นที่รัฐบาลไทยยังบ่ทันออกนะครับ อาจจะโชคดีกับรัฐบาลไทยก็ได้นะครับผมเอา จัดเข้าไปนะครับพี่น้องไปบ่มักที่แอดจับคู่ให้ก็จับได้กันเองในตารางนะครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขาไม่หลุดเด้อพี่น้อง มีเขาไม่หลุดนะไปมักกะจัดไปคัดกระพานนะครับบ่มักกะเบิ่งบุกความบันเทิงให้กำลังใจไปนะครับผมสำหรับ วันนี้ก็ขอให้โชคให้หมานกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับขอให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกๆท่านอย่าเจ็บอย่าจน อย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ